สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าทำไมสาวยาคูถึงเป็นผู้หญิง แล้วหนุ่มยาคูมีไหม วันนี้เรามารู้คำตอบไปด้วยกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเล่าเรื่องยาคูให้เข้าใจก่อนนะครับ โดยยาคูนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกท่านคงเคยดื่มกันมาบ้างแล้วนะครับ สาวยาคูเป็นกลยุทธ์ของการขายยาคูครับ ในการขายสินค้าแบบ door to door หรือว่าเดินไปหาลูกค้าถึงหน้าบ้านนั่นเองครับ เริ่มต้นที่ประเทศญี่ปุ่นที่เป็นต้นกำเนิดของยาคูนะครับ โดยยาคูมาขายในเมืองไทย ครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2514 ครับ ซึ่งเป็นประเทศที่ 5 ที่ยาคูวางขายนอกประเทศครับ พร้อมกับนโยบายสาวยาคู ชุดยูนิฟอร์มนะครับของสาวยาคูของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนในประเทศไทยนั้น ชุดสาวยาคูก็เป็นสีครีมนะครับ เหมือนยาคูเลย กางเกงก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ สาวยาคูนี้ก็ทำให้คนรู้จักยาคูเป็นจำนวนมากนะครับ ปัจจุบันยาคูในเมืองไทยนะครับ ขายได้วันละประมาณ 5 ล้านขวดนะครับ แล้วก็มาถึงประเด็นสำคัญนะครับ ว่าทำไมถึงมีแต่สาวยาคู แล้วมีหนุ่มยาคูไหมคำตอบคือไม่มีนะครับ สาเหตุก็คือลูกค้าหลักของยาคูก็คือแม่บ้านครับ การที่มีสาวยาคูไปขายถึงหน้าบ้านเนี่ยทำให้สะดวกใจในการพูดคุยมากกว่าครับ สบายใจมากกว่าผู้ชายเข้าไปขาย นี่แหละครับสาเหตุที่ยาคูถึงมีแต่พนักงานขายเป็นผู้หญิงนะครับ ทีนี้ก็รู้กันแล้วนะครับว่าทำไมถึงมีแต่สาวยาคูนะครับ ยาคูนะครับเป็นนมเปรี้ยวที่หาทานง่ายนะครับตามร้านสะดวกซื้อมีอยู่ทุกที่เลยนะครับ หรือตามรถของพนักงานขายที่เรียกว่าสาวยาคูนั่นเองครับ ปัจจุบันนะครับยาคูนะครับก็ได้ผลิตออกมามีหลายรสชาตินะครับ มีรสชาติให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ แล้วแต่เราจะชอบทานอะไรนะครับ เพื่อนๆอยากรู้เรื่องยาคูอีกไหมครับ ลองถามสาวยาคูดูสิครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ